การดูดเสมหะ หรือ suction อุปกรณ์ เครื่องดูดเสมหะ สายดูดเสมหะปราศจากเชื้อ สายดูดน้ำลายปราศจากเชื้อ ถุงมือปราศจากเชื้อ Ambu bag Forceps สำลีชุบแอลกอฮอล์ ถ้วยใส่สำลี Endotracheal Tube Oral Airway ล้างมือเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม และอธิบายให้ผู้ป่วยทราบ เพื่อลดความกังวล และขอความร่วมมือขณะดูดเสมหะ ใช้สำลีก้อนแรก เช็ดบริเวณ Endotracheal Tube สำลีก้อนที่สอง เช็ดบริเวณ Ambu bag สวมถุงมือปราศจากเชื้อ ด้วยวิธีปราศจากเชื้อ นำสายดูดเสมหะออกจากเซต จับสายดูดเสมหะต่อเข้ากับหัวต่อของเครื่องดูดเสมหะ เปิดเครื่องดูดเสมหะให้มีความดัน 100 ถึง 120 มิลลิเมตรปรอท ก่อนดูดเสมหะควรให้ออกซิเจน เพื่อป้องกันภาวะขาดออกซิเจนขณะดูดเสมหะ ใส่สายดูดเสมหะในบริเวณที่ต้องการ ค่อยๆหมุนสายดูดเสมหะและดึงขึ้นมาช้าๆ การดูดเสมหะแต่ละครั้งไม่ควรนานเกิน 10-15 วินาที และหลังดูดเสมหะควรให้ออกซิเจนเพื่อลดภาวะขาดออกซิเจน หลังดูดเสมหะ นำสายดูดเสมหะแช่น้ำยาฆ่าเชื้อ นำสายดูดน้ำลายออกจากเซตด้วยวิธีปราศจากเชื้อ จับสายดูดน้ำลายต่อเข้ากับหัวของเครื่องดูดเสมหะ ใส่สายดูดน้ำลายในบริเวณที่ต้องการ นำสายดูดน้ำลายล้างในขวดที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อ ปลดสายพร้อมถุงมือ แช่ในถังที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อ ล้างมือให้สะอาด และสังเกตอาการเพื่อประเมินประสิทธิภาพของการดูดเสมหะ เขียนบันทึกทางการพยาบาล